แร็ปเปอร์ดังอวดภาพอัลตราซาวด์ภรรยาท้องลูกคนแรกแล้วค่ะ เดย์ไทเทเนียมและภรรยาสาวสวยอย่างน้ำหวานเขมจิรา ล่าสุดนี้ออกมาประกาศข่าวดีแล้วค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับแร็ปเปอร์หนุ่มอย่างเดย์ไทเทเนียมเอง หรือว่าจำรัสทัศนลวาดภรรยาสาวสวยก็คือน้ำหวานเขมจิราค่ะ เข้าพิธีแต่งงานกันไปชื่นมื่น กับล่าสุดนี้แห่แสดงความยินดีกันเป็นแถว เพราะว่าหนุ่มเดย์ไทเทเนียมประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมชัดเจน เผยภาพอัลตราซาวด์ลูกน้อยในครรภ์ของภรรยาและภาพภรรยาที่อุ้มท้อง ตอนนี้ท้องเริ่มโตเห็นชัดแล้ว พร้อมบอก thank you God for a very special present ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ